เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เจ็ดสิบสี่ ค่ะทุกคน According to the news article, all of the following are possible except จุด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 นะคะ จากข่าวนะคะ news article ก็คือจากข่าวถูกต้องไหมเอ่ย ทำไมคะทุกคน Following are possible possible คือ เป็นไปได้ถูกต้องไหมเอ่ย ทุก choice เนี่ยมันเป็นไปได้นะคะ ยกเว้นถูกต้องไหมยกเว้น choice ไหนเอ่ยที่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะอ่ะ เรามาดู choice กันนะทุกคนแล้วก็มาค่อยๆตัด choice กันนะคะ choice แรกเนี่ย The school is situated in the countryside. Choice สองนะคะ The exam room was not in good condition. Choice ที่สาม The cupboard had long been a, a habitat of snakes. Choice ที่สี่ The cupboard had an abundance of food for snakes. แล้วก็ choice ที่ห้า Snake charmers came with the police and killed the snakes. ที่จริงเนี่ยเราอ่านมาดีนะ เราสามารถตอบได้เลยนะคะ แต่ว่าจะยังไม่เฉลยเลยกันนะ ค่อยๆมาตัด choice กันนะคะทุกคน choice แรกนะคะ The school นะคะ situated นะคะ คือตั้งอยู่นะคะ ตั้งอยู่ที่ countryside นะคะ คือแบบ เอ่อ ใช้คำว่าบ้านนอกก็ไม่ได้ ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนต่างจังหวัด The the school is situated in the countryside นะคะ โรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ choice ที่สอง ห้องสอบนะคะ Exam room was not in good condition ห้องสอบไม่ได้อยู่ใน not นะคะ ก็คือไม่ใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ good condition ใช้กับคนใช้กับของได้หมดเลยนะ She's not in a good condition โอ้ยตอนนี้เธอแบบไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ she's she's in a bad condition ตอนนี้สภาพเธอแย่มากนะคะ หรือว่า หรือว่า อ่า อะไรดี It is really hot today and the air conditioner is not in a good condition. วันนี้ร้อนมากเลยแล้ว แล้วแอร์นะคะ ก็ดันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ อาจจะแบบพังเสียใช้ไม่ได้ ไม่เย็นอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่า uh, my phone is not in a good condition เออ มือถือของฉันเนี่ยสภาพแบบไม่ไปไม่รอดแล้วนะคะ เก่าแล้วแย่แล้ว หรือว่าแบตเสื่อมแล้วอะไรก็ได้นะคะ สภาพไม่ดีนะคะ แบบมีอะไรก็ได้ที่มันไม่ดีสักอย่างนะคะ ที่มันทำให้แบบไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบอะไรอย่างนี้นะคะ choice สามนะคะ The cupboard had long been a habitat of snakes นะคะ cupboard เนี่ยเป็น habitat คืออะไรคะทุกคน ที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของงูเนี่ยมันนานแล้วนะคะ long been นะ เป็นที่ เป็นที่อยู่อาศัยของงูมานานแล้ว choice ที่สี่นะคะ cupboard had an abundance of food for snake ใน cupboard เนี่ยมี abundance เนี่ยคือเยอะนะคะทุกคน abundance เนี่ยเหมือน a lot นะคะ a lot of food for snake and abundance of food for snake ก็คือมีอาหารของงูใช่ไหมคะ เยอะมากๆนะคะ abundance เนี่ยคือเยอะมากนะ Choice ห้า snake charmers came with the police and killed the snakes. Snake charmer นะคะ คนจับงูมาพร้อมใช่ไหมคะ came with มากับตำรวจแล้วก็ฆ่างูนะคะ ทุกคนข้อนี้เขาถามว่า possible except ใช่ไหมคำว่าเป็นไปได้เนี่ย ปกตินะคะครูจะบอกตลอดนะว่าเวลาเราทำ article ทำ passage อะไรเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน อยู่ใน passage นะคะ มันจะต้องบอกมาเนาะ เราจะไม่คิดเองเนาะ get ไหมว่า เออ สมมุติว่าถ้าใน passage บอกว่ามีเนี่ย เราก็ถึงจะโอเค เวลาทำ เวลาทำเนี่ย เราก็จะดูว่าโอเคมันมีนะ แล้วก็เราก็ย้อนกลับไปดูใน passage ว่ามันพูดว่ามันมีถูกต้องไหมคะ เราจะไม่คิดเองนะ แบบเราจะแบบไม่คิดเองว่าเออ มันก็คงอย่างนั้น มันก็คงอย่างนี้ไม่นะคะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ย พิเศษนิดนึงนะคะ เราต้องหานะสิ่งที่มันทำไมเอ่ย เขาถามว่า possible ใช่ไหมคะ ก็คือก็คือเป็นไปได้ แสดงว่าการที่เขาไม่ได้พูดใน มันจะมีสองอย่างนะทุกคน มันจะมีพูดใช่ไหมคะ กับไม่ได้พูดถูกต้องไหมเอ่ย แล้วพูดเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์แบบพูด yes กับพูด no อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม สมมุติว่าพูดว่า สมมติพูด สมมติพูดว่าไม่มี เออ พูดว่าอะไรดี ทำข้อสอบ ได้คะแนนน้อย อ่ะ สมมติ สมมติใน choice นะคะ สมมุติในคำถามเนี่ยมันบอกว่ามันมีประโยคนี้มานะคะ ทำข้อสอบได้คะแนนน้อย ทีนี้เราก็ต้องกลับไปดูนะคะว่าใน ในนั้นน่ะ ใน passage มันพูดไหมนะคะ ถ้า passage พูดว่าทำข้อสอบได้คะแนนน้อย แสดงว่าก็แสดงว่าถูก ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าใช่แน่เลย เราไม่ได้คิดเองนะคะ ใน passage มันก็บอกอยู่นะ แต่ถ้าใน passage เนี่ยมันพูดว่าทำข้อสอบได้คะแนนเยอะ อย่างเงี้ย แสดงว่า passage ก็พูดถึงใช่ไหมคะ แต่ว่ามันพูดถึงในอันที่มันตรงข้ามนะคะ แสดงว่าอันนี้เนี่ยผิดแน่นอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าข้อสอบมันไม่ได้พูดถึงนะ เช่นแบบ เช่นแบบ อันนี้มันบอกว่าทำข้อสอบได้คะแนนน้อยใช่ไหม สมมุติในข้อสอบเนี่ยพูดว่าฉันทำข้อสอบเฉยๆนะคะ แต่เราเนี่ยมาคิดเองว่ามันได้น้อยหรือเยอะอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ possible นะคะ ก็คือข้อสอบมันไม่ได้พูด เอ้ยไม่ใช่ ใน passage มันไม่ได้พูดถึงเนาะว่าว่ามันเยอะหรือน้อยนะคะ เรามาคิดเองเนาะว่ามันเยอะหรือน้อย อันเนี้ยคือ possible เก็ตไหมเอ่ยทุกคน อ่ะทุกคนดู choice นะคะ เดี๋ยวจะเฉลยเลยก็ได้นะคะคำตอบคือข้อ ห้า นะ ถามว่าทำไมคะพี่ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ย the school เนี่ยมันไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน การที่เขาไม่ได้บอกเนี่ยแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ามันก็อาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้ใช่ไหมคะ มัน possible เนาะ เก็ตไหม ข้อนี้ก็เลยถูกนะคะ Exam was not in a good condition ห้องไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดี ในข้อสอบห้องมันเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าห้องอยู่ในสภาพแบบไหนเนาะ เรารู้แค่ว่าเขาทำข้อสอบอยู่แล้วมีงูออกมานะ ห้องอยู่ในสภาพไหน เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ การที่เราไม่รู้เนี่ยมันไม่ได้พูดเนี่ยแสดงว่ามันก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมคะ ก็อาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ดีก็ได้นะคะ ถูกต้องไหม The cupboard had long been a habitat of snake เขาพูดว่ามีงูออกมา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดว่างูอยู่ในนั้นนานเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ แสดงว่ามันก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมคะที่งูจะอยู่ในนั้นมานานแล้ว หรือว่าอาจจะอยู่มาแป๊บเดียวก็ได้ หรือว่าอยู่มานานแล้วก็ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ possible เนาะ choice สี่นะคะ The cupboard had an abundance of food for snake เขาไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมคะว่าในตู้เนี่ยมีอาหารของงูหรือเปล่าถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงเนาะ มันก็อาจจะมีเยอะจริงๆก็ได้นะคะ ถามว่าทำไมข้อห้าไม่ได้คะ ข้อห้าไม่ได้เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ย passage มันพูดถึงนะคะ มันพูดว่าอะไรทุกคน police rush to the scene ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาเนี่ยทำอะไรมากได้ไม่ เขาทำอะไรมากไม่ได้เนาะ There was not much they could do ใช่ไหมคะ เขาก็แบบไม่ได้มีความสามารถในการที่จะจัดการเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนาะ เขาสัญญาว่าเขาจะส่งใช่ไหมคะ They promise to send เขาสัญญาว่าเขาจะส่งคนจับงูมาที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ชัดเจนนะ แสดงว่าคนจับงูมายังคะ ยังไม่มาเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าตำรวจเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้ แล้วก็สัญญาว่าจะส่งคนจับงูมาเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยนะคะว่าว่าคนจับงูเนี่ยฆ่างูตายหรือเปล่า หรือว่ามาจริงหรือเปล่า อาจจะไม่มาก็ได้ถูกต้องไหมคะ เขาสัญญาเฉยๆว่าเขาจะส่งมา ข้อห้าก็เลยผิดนะคะ เพราะว่าข้อห้าบอกว่าคนจับงูเนี่ยมาโรงเรียนพร้อมกับตำรวจแล้วก็ฆ่างูถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็คือ except อันนี้ใช่ไหม อันนี้มัน impossible ถูกต้องไหมคะ เป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วนะ แล้วมันก็บอกว่ายังไม่มานะคะ แสดงว่า แสดงว่าถ้า choice ห้ามันบอกว่ามาแล้วเนี่ยก็คือผิดนะ แค่นี้เลยนะคะทุกคน เจ็ดสิบสี่ นะคะ คำตอบคือ choice ห้าค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน พอดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม